1 นาทีกับกปถ.
การขับรถในสถานการณ์ฉุกเฉินต่างๆ เป็นสิ่งที่ผู้ขับขี่ควรเรียนรู้นะคะ เช่น เมื่อกระจกหน้ารถแตก ถ้าเป็นกระจกนิรภัยแบบชั้นเดียว หรือ temper จะแตกลักษณะละเอียดเป็นเม็ดเล็กๆ และแตกร้าวเป็นฝ้าขาวจนมองไม่เห็นเส้นทาง ให้ผู้ขับขี่ชะลอความเร็ว แล้วเบี่ยงรถเข้าไหล่ทาง หากยังมีกระจกบางส่วนติดค้างอยู่ ให้ใช้ไม้หุ้มผ้าหนาๆหรือกระดาษหนังสือพิมพ์ ทุบหรือกระแทกเศษกระจกที่ยังติดอยู่ตามขอบกระจกออกให้หมด เพื่อป้องกันกระจกร่วงใส่รถ หากเป็นกระจกนิรภัยแบบหลายชั้น จะมีรอยร้าวคล้ายใยแมงมุมเท่านั้น แต่จะไม่มีเศษกระจกแยกออกจากกัน จึงเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่และผู้โดยสารที่อยู่ในรถ กรณีที่ต้องขับรถที่ไม่มีกระจกหน้า ผู้ขับขี่ควรสวมแว่นกันแดด เพื่อป้องกันฝุ่นละอองและเศษกระจกที่อาจติดค้างอยู่บริเวณหน้ารถกระเด็นใส่ตาด้วยค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์ และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม